แล้วก็คือหนึ่งสินค้าตัวนี้ครับ
ครับ ครับ
Gillette London Bridge สีส้ม
สีส้มอ๋อจำง่ายๆคือสีส้มนะครับ
จากอเมริกาจำง่ายๆเลยครับ
ครับ
คุณภาพอันดับหนึ่ง
คุณภาพดีมากเลยเพราะว่าวัสดุที่เขาทำอ่ะ
ครับ
ใช้วัสดุที่เคลือบอย่างดีเลยนะครับผม
เขาเรียกเขาเรียกว่าเคลือบมาแล้วไม่มีการขึ้นสนิมไม่มี
ครับ
อ่าไอ้ส่วนที่จะ
แล้วราคาร้อยใบนะครับร้อยใบ
ราคานี่คือ หนึ่งร้อยใบ
ร้อยสามสิบบาทถึงร้อยห้าสิบบาทไม่แพงนะครับผมไม่แพงอย่างที่คิดนะครับอาจารย์อ้อนกันงาและสวัสดีครับนายแบบ
ไม่แพงครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับนายแบบ
นี่นายแบบรูปหล่อเลยครับอยู่หมู่ไหนครับนายแบบ
หมู่สิบสองหมู่สิบสอง
หมู่สิบสองบ้านดงใหญ่เนาะ
บ้านดงใหญ่ครับ
หมู่สิบสองหมู่สิบสองอยู่จุดไหนนะอาจารย์
หมู่สิบสองอยู่ตันตกสะ
ตะวันตกสะ
เออตะวันตกสะ
จริงๆใกล้กับหมู่ห้าหรือใกล้กับบ้านเก่าด้วยใช่ไหม
จริงๆ ใกล้ก็หมู่ห้าใกล้กับบ้านเก่าแหละครับ
อ๋ออ๋อครับ
มันเริ่มหนาวผมก็ขอใส่เสื้อหน่อยมันหนาว
หมู่สิบสอง ใส่เสื้อเนาะอู้แต่หนาวนะครับช่วงนี้น่าจะประมาณยี่สิบสี่องศาเลยยี่สิบ
อืมมันหนาว หนาวมันหนาวครับหนาวมาก ทรงนี้ยังไม่ตัดนะครับดูนะครับเนี่ย
ครับยังไม่ตัดครับเป็นทรงนี้
ยังไม่ตัดดูถ่ายดูเลยครับยังไม่ตัดทรงเป็นอย่างนี้แต่ชื่อทรงจริงๆนี่เขาจะตัดทรงอเมริกันเลิฟ
ครับ แล้วอาจารย์อ้อนได้ถามยังครับเนี่ย
ถามแล้วครับ
ถามแล้วนะครับ
ครับ
อ้าว American Love อีกแล้ว
ทรงอเมริกันเลิฟ
บ่อยเหลือเกิน American Love เนี่ยเป็นแบบไหนเนี่ยผมก็ไม่เข้าใจ
จะจะให้ทำทรงทำ
ไม่ไม่ผมไม่รู้ก็คือถ้า American Love จะเริ่มตั้งแต่อะไร
อเมริกันเลิฟเบอร์เก้าด้านบน
อ่าเบอร์เก้า
สวมฟันไป
เอาเอาก่อนเลยเบอร์เก้าเลยครับจัดเลยครับจะได้ไม่เสียเวลา
ครับ เบอร์เก้าเลยจัดเลย
ครับ
นะครับ
จะได้ไม่เสียเวลา
ขอพักไว้ก่อนเพราะว่าไฟมันไม่เดินเบอร์เก้าเนี่ย
เก้านะครับ ทำไงครับเบอร์เก้าตั้งหรือนอนหรือยังไง
ให้ท้องของมันนี่ติดกับด้านบนอย่างนี้
ครับ
แล้วไอ้ทางด้านหน้านี่ก็ไม่ต้องให้มันติดแบบนี้
ครับเราตั้งขึ้นเป็นเก้าสิบองศาแล้วก็แทงเข้าไปอย่างนั้นตรง
เราตั้งขึ้น เออ เท่าไรองศาก็ตามแต่เราไม่ให้มันตั้งอย่างนี้ให้มันนอนลงตรงนี้
ๆอ่าไม่ให้ไง อ่าโอเค
ดูนะครับเบอร์เก้านะครับทรงอเมริกันเลิฟ
โอเค American Love นะครับ
ครับเอาตรงกลางก่อนดูนะครับ
มันมีในสารระบบไหมทรงนี้ถามจริงหรืออาจารย์อ้อนตั้งขึ้นมา
มีไม่มีก็ ก็คำว่า American Love มันต้องคนน่ารักสิครับ
อ่าใช่อ่าโอเค
ถ้าทรงไม่น่ารักก็คงจะไม่ตั้งชื่อมัน
ใครอยากจะตัด American Love นะครับ
ครับทรง American Love
ก็ ก็ดูอาจารย์อ้อนไปครับ
ก็ดูไปทรงนี้ทรง
ครับ
American Love
ครับ
ตัดให้ดูข้างหน้าด้วยก็ได้นี่อ่ะ
บางคนเขาก็ต้องคิดอะไรสิ่งใหม่ๆขึ้นมาในโลกมนุษย์เนาะเขาลองคิดดูนะครับ
ครับ
อาจจะมีทรงใหม่เกิดขึ้นมาก็ได้บางคนก็บอกทรงอะไรไม่รู้อาจารย์ทำทรงอะไรขึ้นมา
อืม อ่าเราตั้งชื่อให้เป็นทรงอเมริกันเลิฟ
อ่าผมก็ไม่รู้ว่าในโลกนี้มันจะมันมันต้องเปลี่ยนแปลงเนาะ
ครับเบอร์เก้าอย่างเดียว
ถ้าเราไม่ทำอะไรเปลี่ยนแปลงนะขนาดเหล็กนะยังลอยอยู่บนฟ้าได้
ครับดูวิธีตัด
เป็นเครื่องบินได้
ให้เบอร์เก้า
เหล็กก็ลอยน้ำได้เป็นเรืออย่างนี้
เบอร์เก้าเก็บขอบอีกนิดนึง
อ่าเก็บขอบไปอ่าเบอร์เก้าเนาะอันนี้
อืมเบอร์เก้าอย่างเดียวทั้งบนนี่ด้านบนนี่มีเบอร์เก้าอย่างเดียว
อ่าเบอร์เก้าอย่างเดียวเอาเราบอกกันง่ายๆเราไม่ต้องไปบอกซับซ้อนเราบอกงี้เลย
เออ ครับเราเราไม่ต้องไปเปลี่ยนเบอร์เปลี่ยนอะไรหรอกเนี่ย
ครับ
ดูนะครับเบอร์เก้าอย่างเดียว
ครับ ครับ
คำว่า American Love นี่ นะดูด้านหน้าที่นี่ผมจะตัดด้านข้างขวาให้ดู
ครับ อ่าขวาใช้เบอร์อะไรทีนี้
นี่ ก็เบอร์เก้าเหมือนเดิม
เบอร์เก้าอีกเอาโอเค
ก็ไถก็ไถเข้าไปอย่างนี้นะครับเนี่ย
ครับไถแบบรถไถหรือเปล่า
ไถแบบรถไถนั่นแหละเหมือนแมคโครแหละครับ
ครับ อ่าเหมือนแมคโครเลยไถไถอย่างเดียวเลย
ไถขึ้นไป คูดขึ้นไปไถขึ้นไป
คูดเลยนะนี่ไถแบบว่านอนนอนไถไปเลยนะ
ดันออกไป นอนไถไปเลย
นอนไถไป
อืมดู นี่เบอร์เก้านะครับเนี่ย
ครับเบอร์เก้า
ไม่ใช่เบอร์อื่นเลยนะ อเมริกันเลิฟเนี่ย
ครับต้องใช้เบอร์เก้านะ
ครับเบอร์เก้าอย่างเดียว
ถ้าเบอร์อื่นผิดไหมถ้าเบอร์แปดล่ะ
เบอร์อื่นผิดมันจะสั้นลงแปดก็จะสั้นลง
แปดก็จะสั้นลงมันอยู่ที่เบอร์เก้าเนาะ
อ่า อยู่ที่เบอร์เก้า
อ้าวโอเคงั้นเชื่ออาจารย์อ้อน
นี่ดูดูนะครับเนี่ย
ครับ
เนี่ยดูนะ
ขอเชื่อวันหนึ่ง
อ่าเชื่อว่าอเมริกันเลิฟเนี่ยจะหนีเบอร์เก้าไม่ได้
ครับ
ดูนะครับเนี่ย
ครับ
อืม อืม แล้วก็เอาดูอย่างนี้ครับเบอร์เก้าเห็นไหมครับ
อ่าอย่างนี้เลยเนาะ ครับ
ดูด้านข้างนี่ก็เบอร์เก้าเหมือนกันนะ
เบอร์เก้าอีกแล้ว
เบอร์เก้าเนี่ย
อ่าโอเคอะไรมันจะง่ายขนาดนั้นอาจารย์อ้อนหากินง่ายเหลือเกินอาจารย์อ้อน
นี่ง่ายไหมครับนี่ ดูนะครับ ถ้าใครกล้าทำกล้าลองก็เป็นเลยครับ
อืม
ถ้าไม่กล้าทำไม่กล้าลองก็ไม่ด่างหรอกครับหัวหุ่นนะครับ
ไม่ด่างไม่ลายใช่ไหม
มันพอดีเลยครับ
พอดีเลยนะใช้เบอร์เก้าเนาะพอดีเลยเนาะ
อ่านี่เบอร์เก้าครับ
โอเคเลยครับโอเค
นี่ดูนะครับนี่ ทางนี้สมมติตรงนี้มันสูงเราก็เอาเบอร์เก้าไถเข้าไปอีกเปลี่ยนมือก็ได้เอามือเอามือซ้ายก็ได้
อ่าเปลี่ยนมือ อ่าอาจารย์อ้อนเป็นคนถนัดสองมือใช่ไหมครับผม
เห็นไหมครับ แล้วแต่จะทำเพราะมันหันตัวยาก
แล้วแต่จะทำใช่ไหมทำได้หมดเลยใช่ไหม
ครับ นี่ทำได้หมดเลยนี่เอามือเอามือปุ๊บดูครับ
ใช้ส่วนอื่นของร่างกายจับได้ไหมอย่างเงี้ย
ได้
ใช้จับได้จริงเปล่าอาจารย์อ้อน
ยัง จริงครับดู
มันมีอะไรที่จับได้บางถามจริง
มีโอ้ยไม่พูดหรอกครับ
<laughs> พูดไม่อยากพูดใช่ไหมครับ
ไม่อยากพูดหรอกครับ
เอามือจับดีกว่าใช่ไหม
เอามือจับดีกว่า
ถ้าอย่างอื่นจับมันก็จะไม่ดีเนาะ
ใช่ครับนี่ดูเบอร์เก้าตลอดเลยนะครับดู
ครับ ครับ
อันนี้วิธีขึ้นนะครับดูด้านหลังก็อย่างนี้
อ่าด้านหลังอ่า
ด้านข้างก็อย่างนี้
เก้าหมดเลย
เก้าหมดเลย
เออเก้าหมดเลย
ทีนี้เราก็ทดจากเบอร์เก้าลงมาก็เป็นเบอร์ แปดก็ได้เบอร์เจ็ดก็ได้
อ่าไม่ไม่รู้จะเอาไหนเอาไหนแน่นอน
ลองนะครับ เดี๋ยวพักไว้ก่อน เก้ามาเจ็ดเพื่อจะให้มันพอดีกับหัว
เอาเจ็ดเลยนะ
ครับถ้าเอาแปดมันจะยาวไป
เจ็ดเลยนะ ไม่ผิดนะ
ไม่ผิด
อ้าวโอเคจัดไปครับตามนั้น
ดูนะครับ
นายแบบเริ่มไม่แน่ใจแล้วครับดูหน้านายแบบ
เนี่ยครับเนี่ยดูด้านหน้าดูด้านข้างดูด้านนี้
ครับ ครับ
เพื่อขยับสายไฟให้ด้วยดูนะนี่
ครับ ครับ
เบอร์เบอร์เจ็ดนะครับนี่ดู
อ่าเบอร์เจ็ดแน่นอนครับไม่หลอก
รับถอยขึ้นไปให้มันรับกับเบอร์เก้า
ครับถอยเข้าไปเลย
ถอยเข้าไป
ครับ
เห็นไหมครับ
เห็นครับดูอยู่ครับ
นี่ทางนี้ก็เหมือนกันเอาเบอร์เจ็ดนี่สอดเข้าไป
ครับ
สอดเข้าไปสอดอย่างนี้นี่ มันจะไปรับกับเบอร์เก้าพอดีเห็นไหมครับ
เออ เออเข้าท่าครับง่ายเลยครับถ้าอย่างนี้โอ้โหดีเลยครับนี่
เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ
นี่เห็นเป็นทรงแล้วแต่แบบนี้
เห็นไหมครับเอาเบอร์เจ็ดไปรับกับเบอร์เก้า
ครับเห็นเป็นทรงแล้วถ้าอย่างนี้
มันจะเป็นทรงอเมริกันเลิฟแน่นอน
ครับ
นี่ นี่ ใครไม่เชื่อก็ลองทำดูใครจะแย้งเป็นทรงอื่นก็ได้ไม่ว่าครับขอบคุณ
ครับ แล้วแต่เราจะตั้งเอาเนาะ
ครับแล้วจะตั้งเอา
มันมีสิ่งใหม่ๆที่ตั้งชื่อเหมือนผมเขียนเพลงหรืออะไรก็เขียนชื่อใหม่ๆ
ครับผมครับผม
ชื่อที่เขาเขียนแล้วเก่าๆมันก็เราก็ตั้งไม่ได้
ครับ ครับนี่
มันก็จะเป็นการไม่ดีไปทับทางทับอะไรเขา
ครับมันมันจะเป็นการไม่ดี ด้านข้างก็เหมือนกันดูนะครับเบอร์เจ็ดเหมือนเดิมเห็นไหมครับ
ด้านข้างก็เหมือนกันนะครับ อ้าวมีทีมงานแล้วครับแถวนี้รับจ้างตืบนะครับมาแล้วครับเนี่ยมาแล้วครับ
ไหนครับ มาแล้วครับ
มีนะครับ รับจ้างตืบ
น้ำยิงนะครับนั่นมาจากไหนครับนายเนี่ยนะ
<laughs>
นั่นเนิมน้องหูนะ <laughs>
เออ
ครับขอบคุณครับอันนี้มุกมุกนิดเดียว
มีมุกนะครับผม
เขามายื่นไฟแช็กให้
ครับผม
นี่เบอร์เจ็ดรอบหัวแล้วเห็นไหมครับ
ครับ
ต่อไปเป็นเบอร์สองมาเก็บรอบ
อ่าเบอร์สองจัดไปครับ
นะครับดูนะครับจาก
ใช้เบอร์สองนะครับอันนี้เปลี่ยนเบอร์สองแล้วนะ
สรุป ไล่มาจากนี้มาเป็นเบอร์สองครับเนี่ย
ครับ เบอร์สอง
ปึ๊บมันจะพอดีเลยเห็นไหมครับ
อืม
ถ้าเอาเบอร์หนึ่งก็จะสั้นไป
อ่า
เบอร์สามก็จะยาวไป
อ๋อ จบที่เบอร์สองใช่ไหม
จบที่เบอร์สอง
แล้วก็ไม่ต้องใช้เบอร์หรือไงมา
แล้วก็มากึบแล้วมากึบกันแต่งเลยเอาเอาปัตเตอร์เลียนกึบเส้นแต่งเลยครับดูนะครับ
เล็มหรืออะไร เอามาเก็บกันแต่งโอเค ครับ
นี่
จัดไปตามนั้น มันจะได้รวดเร็ว มันจะได้ง่ายตอนนี้แค่หกนาทีสี่สอง
ครับรวดเร็วครับ ครับนี่ครับ
ถือว่าเร็วมากเลยครับนายแบบบอกโอ้โห
เร็วครับเร็ว
อะไรจะเร็วขนาดนั้น
อันนี้ถ้าเราไม่พูดยังจะเร็วกว่านี้
จวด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 
อันนี้พูด
ยิ่งพูดนี่ก็จะเครียดใช่ไหม
พูดพูดก็จะเครียด
จะเครียดเครียดก็จะช้ามือก็จะสั่นของก็จะตก
เครียดแล้วมันไปไม่ถูกมัน เออมันไปไม่ถูกของสัน
แบตเตอเลี่ยนก็จะตก
ของสันก็ยังพอว่าไอ้
เมื่อวานนี้ก็ตกไปตัวนึงพัง
ตัวตัว
แบตเตอเลี่ยนพังไปแล้วครับหนึ่งตัว คุ้มไหมเนี่ย
พักไปหนึ่งตัวไม่ไม่คุ้
คุ้มไหมเนี่ยราคา สองพันห้าร้อย บาทตกไปพัง
ครับ ครับเพราะผมเพราะผมประมาทในการถ่ายทำ
ไม่คุ้มแล้วครับ เราประมาท เราประมาท
<laughs> ไม่เกี่ยวกับคนตัดนะคนถ่ายทำ
คนไทยทำ โอ้ตายแล้ว ถามนู่นถามนี่ซอกแซกไปประสาทเสียเลย
เออนี่เบอร์สองนะครับเนี่ย
ไม่เป็นไรนะครับ ไม่เป็นไร คิดบวกเอาไว้ ตกก็ตกไป หล่นก็หล่นไป พังก็พังไป
สองร้อยห้าสิบ
หาใหม่ หาใหม่ครับ ไม่เป็นไร
มาหาฟันตอนเช้า
<laughs> จัดไปครับ
นี่ครับทีนี้ก็มาดูตัวกึบเสร็จแล้วครับเนี่ย
อ่าตัวกึบมา เอาตัวนี้มาใช่ไหม
ทำเส้น
เอาตัวนี้มาทำเส้น
เขาเรียก American Love เห็นไหมครับ
ครับ โอเคเลยจบเลยอย่างนี้ไม่ต้องกันยังได้เลยครับ
ทำเป็นตัวทำเป็นตัวยู ไม่ต้องทำเหลี่ยมคำว่า American Love เนี่ย
ครับทำตัว ยูเนาะ
ตัวยู เห็นไหมครับ
อเมริกันเลิฟจริงๆมันเป็นตัว L มันจะต้องเป็นตัวเหลี่ยมแต่อันนี้ฝืนสังคมแล้วจะทำเป็นตัว
เอ่อถ้า เพราะว่า
ยู
คนมาตัดนี่คอเล็ก
อ๋อ อ๋อ มันมีกฎแค่ตรงนั้นนะเออคอเล็ก
มีกฎว่าคนคอเล็กคอใหญ่
คอใหญ่ใช่ไหม
ครับ
ถ้าเขาเถียงกันมาแล้วก็บอกว่าผมคอใหญ่นะ
นี่
แล้วบอกผมคอเล็กได้ไงเนี่ย
ก็ทำเป็นคอเหลี่ยม
หัวก็เล็กแต่คอเขาใหญ่
ก็ทำเป็นเหลี่ยมที่นี่
เรียก
<laughs> ทำเป็นเหลี่ยม
เอาว่ากันไปแล้วครับผม
แล้วก็ว่ากันไปครับ
แล้วมันต้องมาเถียงกันก่อนนะ เราถึงจะตัดได้อาจารย์นี้
อ่าครับดีครับที่เถียงกันได้ความรู้นะครับเอาไปใช้แต่สิ่งที่ดี
ครับเถียงกันได้ความรู้ สิ่งไม่ดีก็เอามาให้ผมนะครับ สิ่งดีก็เอาไปให้คุณ
ครับ
แต่เงินเอามาให้ผม
นี่มาดูตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้ตรงหน้าเนี่ยมาดูมาดูขึ้นมาขึ้นมานิดนึง
ครับ ครับ อ่า
วิธีกึบนี่สมมุติว่าตรงนี้เราก็โค้งมาหน่อยนึง
วิธี
ตรงนี้ก็ดันขึ้นไปหน่อยนึงเพื่อให้เป็นเหลี่ยมนิดๆนี่เห็นไหมครับ
อ่าเราใช้ดันอย่างนี้เลย
อ่าดันขึ้นไปอย่างนี้นี่
อืม
นั่นเห็นไหมครับ
โอ้เสร็จแล้วครับเนี่ย
เสร็จแล้วเป็นอเมริกันแล้วนี่ก็โค้งตรงนี้นิดนึง
ครับ
นะเห็นไหมครับทีนี้มาดูฝั่งนี้
ครับ อ่า ดูฝั่งนี้นะครับ ดูฝั่งนี้
ดูฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกัน
ดูฝั่งนี้ดูฝั่งนี้
เช่นเดียวกันนะครับโค้งโค้งอย่างนี้อืม
อ่าจัดไปเลยครับดูฝั่งนี้
กึบ
ดูฝั่งนี้
แล้วก็ตรงนี้ก็กึบให้มันเป็นจรอย่างนี้นี่
ครับ อ่า เป็นจอนแบบนี้เลยเนาะ
อย่างนี้ แล้วก็โค้งไปรับจากทางนู้น
โอเค
แล้วตรงนี้ก็ดันขึ้นไปนิดนึง ดันขึ้นไปอย่างนี้
อืม
จบแล้วครับนี่ดูสิครับ
โอเคเลยครับได้ทรงอ่าแนะนำของดีหน่อยครับแนะนำของดีหน่อยมา
เดี๋ยวผมจะแนะนำมีดโกนอีกนิดนึง ของดีผมที่ผมจะขาดไม่ได้ก็คือสิ่งนี้ครับ
อ่าต้องใช้มีดโกนต่อไปนะครับ
มีด มีดโกน Gillette London Bridge กับโฟมที่ใช้โกนคู่กับมีดโกนครับ
กล่องสีส้มนะครับเป็นกล่องสีส้มทั้งคู่เลยราคาไม่แพง
กล่องสีส้มราคาร้อยสามสิบถึงร้อยห้าสิบ
แล้วของดีด้วยมีลิงก์ไลน์อยู่ด้านล่างนะครับ
มีลายลิงก์อยู่ข้างล่างนี่ครับนี่
สั่งซื้อได้เลยนะครับมีลิงก์ไลน์อยู่ด้านล่าง
สั่งซื้อได้เลยนะครับครับแค่นี้แหละครับเดี๋ยวผมกันให้ดู
แต่วิธีโกนก็คือเรานั่นบ่อยแล้วก็
ครับ
ขออนุญาตนะครับแต่นี่คือทรงนี้โอเคแล้วเนาะ
ครับ ตรงนี้เสร็จแล้วนี่ดูนะครับที่ผมยังไม่ตัดกับผมที่ตัดแล้วเป็นอย่างนี้นะครับนี่
ทรงนี้โอเค ครับเป็นอย่างนี้นะครับผม
อ่านดู
มันยังไม่เรียบร้อยนะแต่รีวิวให้ดูอย่างนี้เลย
รีวิวให้ดูก่อนเดี๋ยวเสร็จแล้วครับเสร็จแล้วดิครับ
ครับ ครับ
วันก็สรุปว่ากรรไกรนี่เราทิ้งไม่ได้
ครับ
เราก็ต้องมาซอยข้างหน้าให้เขานิดนึงเห็นไหมครับ
อ่าเราต้องซอยอีกนิดนึงเนาะ
ซอยให้มันเพื่อให้ผมมันสละสลวย
ครับจากเบอร์
เออจากเบอร์เก้าเบอร์เจ็ด แล้วก็มาเบอร์
เก้าเบอร์เจ็ด
สอง
อ่าการการการซอยการใช้
การสไลด์ให้ผมให้ให้ผมไม่เป็นรอน
ใช้แบตเตอรี่ฟันปลาก็
ครับ
ยังต้องมีประโยชน์นะครับต้องใช้อยู่
กรรไกรกรรไกรฟันปลาเนี่ยกับหวีนี่ก็มีประโยชน์
ครับต้องมีประโยชน์โอเคนั่นเนียนแล้วครับ
ครับนี่ครับ เนียนเลยครับทีนี้
ทีนี้เราก็เช็คดูว่า
ครับว่าตรงไหนมันไม่ดีขนาดไหน
จุดไหนที่ไม่ดีไม่อะไรอย่างนี้เนาะ
ครับนี่เสร็จแล้วครับเนี่ย
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับ
เรียบร้อยแล้วทรงนี้อเมริกันแล้วขอบคุณมากครับอาจารย์อ้อนกันงานและขอบคุณมากครับนายแบบสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ นายแบบครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
อ่า